สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้ำอ้อยนะคะนี่อยู่กับพี่ฟ้าเลย เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำตัวโปรรุ่นนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็นสายลุย
สวัสดีค่ะ เจ้าตัว V-Cross
แต่งออฟโรด
ตัวนี้ อ้อยตัวนี้ V-Cross ค่ะ แต่งออฟโรดจัดเต็มนะคะ
ใช่แล้ว
กระจังหน้านะคะ เหล็กค่ะ ตัวนี้ มาดูชุดคิ้วล้อยางนะคะ ตัวนี้เป็นของ Maxxis ค่ะ ตัวนี้แม็ก สามารถเลือกได้นะคะ เลือกลายตามที่ลูกค้าชอบเนาะค่ะอ้อย ใช่ไหมตัวนี้แถม้อะไรให้ลูกค้าอีกมาดูกัน
ใช่แล ว
คิ้วล้อจ้ะแล้วก็จะมีบันไดข้าง
บันไดข้างเป็นแบบออฟโรดสวยงามนะคะ
เหล็กค่ะ จะเป็นส่วนของ i Auto View นะคะ ตัวนี้บันไดข้างของเขาเลยเจ้าแข็งแรงทนทานนะคะ จะมี roll bar ออฟโรดเหมือนกันตัวนี้เป็น roll bar เหล็กนะคะ ราคาสอบถามกันมาได้ค่ะ
สวยงาม ค่ะ แล้วไฮไลท์ด้านหลังเลย
ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ แปลกไหม ตัวนี้จะเป็น กันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้ออฟโรดมีตัวลากจูงให้ด้วยเนาะค่ะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้การใช้งานนะคะของลูกค้าเนาะค่ะ ตัวนี้ลูกค้าได้ใช้งานพิเศษ
ใช่แล้ว
พิเศษสุดโปรนี้ถามเราสองคนได้เลยค่ะอ้อย
ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสายลุยนะคะหรือว่าสายออฟโรดนะคะสามารถทักน้ำอ้อยกับพี่ฟ้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้ำอ้อยฝากลิงก์แล้วก็เบอร์โทร